สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ คลิปนี้ครับจะมาสาธิตนะครับ เป็นชุดถ่ายภาพส่งเข้าไลน์นะครับ โดยใช้บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Camera นะครับ ก็จะเป็นชุดที่แบบพร้อมประกอบแบบ ดี ไอ วาย นะครับ ประกอบลงกล่องให้นะครับ ใช้ไฟนะครับจากไฟบ้านนะครับ นี่คือเป็นอะแดปเตอร์ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับผมตอนที่ว่าอุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับ เราก็เลยยึดอุปกรณ์แบบนี้นะครับผม มีตัวอัลตราโซนิกนะครับ แล้วก็มีตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Camera แล้วก็มีถ้าเราอยากจะ burn code ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาสายมาเสียบตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เสียบตรงนี้นะครับที่จะ burn code แก้ชื่อ Wi-Fi นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นส่วนของกาวกับ ไอ โอ ศูนย์ จะเสียบด้วยกันนะฮะ เวลาเราจะ burn code นะครับ พอ burn code เสร็จก็ดึงออกนะครับ ก็เป็นชุดที่พร้อมประกอบนะครับ สามารถถ่ายภาพส่งเข้าไลน์ได้ นะครับผม